สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูข้อมูล Exclusive นะครับเกี่ยวกับเจมส์มิลเนอร์ว่าเป็นผู้ที่อุทิศตนนะครับให้กับทีมอย่างแท้จริงนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของโจนส์นะครับ pressing ได้อย่างโดนใจนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของ เวียร์ตซ์ ที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจด้วยแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าช่วยได้รวมไปถึงยาธาตุสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะครับทั้งสองผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพหรือว่าจะสั่งซื้อตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้นะครับ รวมไปถึงบอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกพรีเมียมมินิมอลนะครับในราคาแพ็กเกจแฟรนไชส์เริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงมีสูงสุดนะครับแบบวินเทจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับระยะเวลาคืนทุนไม่นานมีการสอนสูตรให้มีซุ้มขายให้ด้วยนะครับสนใจลองสอบถามรายละเอียดเต็มๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพก็ได้นะครับนี่ครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ หก สอง หนึ่ง แปดนะก็ ติดต่อกันเข้าไปได้นะครับอ่ะมาเริ่มต้นไล่เรียงข่าวสารกันไปนะครับสำหรับวันนี้ อย่างแรกนะครับก่อนอื่นนะครับมาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ หลังจบเกมเมื่อวานแน่นอนคล็อปก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลว่า มีจุดที่น่าพอใจจุดที่ต้องปรับปรุงต่ออะไรก็ว่ากันไป ทีเนี้ยอีกหนึ่งเรื่องที่โดนถามนะครับนั่นก็คือ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นศึกบิ๊กแมตช์เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่า หลังจากนี้คือการฟื้นฟูร่างกายก่อนเอาให้สดใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะ พยายาม มุ่งเน้นไปสู่เกมวันอาทิตย์นี้นะครับ คือนักข่าวก็ชงก่อนนะครับว่าเนี่ยตอนนี้ลิเวอร์พูลยิงไปเกินยี่สิบลูกแล้วนะหลังผ่านมา หก เจ็ด แปด นัดแรกเนี่ยนะครับในทุกรายการเนี่ยคล็อปก็บอกโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งนับเลยว่ายิงเยอะได้ขนาดนี้นะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรายิงเยอะอย่างเดียวนะเราก็เสียเสียไม่เยอะเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามการเจอกับแมนซิตี้เนี่ย คือจะมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะยิงแมนซิตี้กี่ลูกวะอันนี้ไม่ถูกต้อง สิ่งที่เราจะต้องพยายามทำในการเจอกับแมนซิตี้ก็คือคุณจะต้องพยายามเล่นให้สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งการเล่นเกมรุกและก็เกมรับ เพราะว่ามันเป็นทางเดียว เวลาที่คุณจะชนะแมนซิตี้ได้คุณต้องเล่นให้สมบูรณ์แบบทั้งรุกและรับจริงๆนะครับเล่นให้ใกล้เคียงกับคำว่า perfect ที่สุดนั่นแหละ แล้วก็เขาบอกว่ากำลังตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เจอกับแมนซิตี้ในเกมนี้กำลังทำงานหนักนะครับ และที่สำคัญ ทีมก็รู้สึกโอเคมากขึ้นที่ได้มีเวลาพักมากมากยิ่งขึ้นนะครับได้มีเวลาให้ร่างกายได้สดใหม่คือหลังจากเล่นเกมวันเสาร์มาแล้วมาเกมวันอังคารเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาต่อเนื่องแล้วแต่เนี่ย ดีอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เล่นวันเสาร์ได้ไปเล่นวันอาทิตย์ก็ได้พักเต็มๆหลังจากนี้ก็จะให้นักเตะได้พักครับเพื่อให้ความสดกลับมาแล้วคล็อปก็เตือนด้วยครับว่า เขารู้ดีว่าแมนซิตี้อ่ะแม้ว่าจะแพ้ไปเอชเอมานะครับแต่ว่าจะไปแบบหลงประมาทเอ้ยเพิ่งแพ้ไปเอชเอมาไม่ได้เพราะว่าฝั่งแมนซิตี้เองการที่แพ้ไปเอชเอมาเขาก็ต้องการที่จะ strike back อ่ะหรือว่าจะพยายามแบบตอบโต้คืนด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลเพื่อเป็นการแบบ ลบฝันร้ายที่แพ้ไปเอชเอมาอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ดังนั้นคล็อปก็รู้ดีว่าประมาทไม่ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดคล็อปก็บอกว่าการได้เล่นในแอนฟิลด์เล่นต่อหน้าแฟนบอลเนี่ยมันก็ทำให้ อ่าเป็นเรื่องดีๆอย่างหนึ่งและซึ่งก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะในเกมวันอาทิตย์นี้ โดยประมาณครับสิ่งที่คล็อปพูดไว้ส่วนเรื่องเทรนต์อาร์โนอัปเดตสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ทราบนะก็จะชี้แจงให้ทราบว่าเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณ กึ่งๆโคนขาหนีบนะครับเป็นกล้ามเนื้อนะครับซึ่งเจนคล็อปก็บอกว่า เกมวันอาทิตย์นี้กับแมนซิตี้เนี่ยไม่น่าหายทันและไม่ใช่แค่เกมวันอาทิตย์ครับ ในการเบรกทีมชาติคือหลังจบเกมกับแมนซิตี้จะเป็นเบรกทีมชาติ เบรกทีมชาติเนี่ยเจนคล็อปก็เชื่อว่าถ้าดูจากที่ทีมแพทย์ประเมินในตอนนี้ เทรนต์ไม่น่าที่จะพร้อมลงเล่น ไม่น่าที่จะไปเล่นกับทีมชาติอังกฤษได้ด้วยนั่นแปลว่า เจนคล็อปบอกว่าเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ฟื้นตัวกันเร็วอยู่แล้วนั่นแปลว่าอาจจะหลังเบรกทีมชาติอาโนถึงจะกลับมาได้ดังนั้นตอนนี้มีสองคนที่จะกลับที่มีโอกาสกลับมาได้หลังเบรกทีมชาตินะนั่นก็คือเทรนต์อาโนกับติอาโก้คันทาร่าสองคนนี้ต้องรอหลังเบรกทีมชาติเลยครับ อืม โอเคครับ มาดูกันที่เรื่องราวของเคอร์ติสโจนกันบ้างเมื่อวานนี้โอ้โหหลังจากทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยได้ Man of the Match ในเกมที่ชนะปอร์โต้แล้วก็ฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่องก็มีหลายๆคน กล่าวชมไปที่เคอร์ติสโจนไม่ว่าจะเป็นฟาบินโญ่เนี่ยก็บอกว่าเรารู้ดีกันอยู่แล้วว่า เคอร์ติสโจนเนี่ยยอดเยี่ยมเพียงใดแล้วเมื่อวานเนี่ยห้าลูกเนี่ยโจนก็มีส่วนร่วมทั้งห้าลูกนะครับ แล้วก็ ในในส่วนของฟาบินโญ่เนี่ยพูดถึงเรื่องของ rhythm ของโจนส์ว่าโจนเป็นผู้เล่นที่จำเป็นจะต้องลงเล่นต่อเนื่องเพื่อที่จะแบบรักษาจังหวะการเล่นของตัวเองแล้วเราเห็นเลยว่าเมื่อวานนี้ พอเขาเล่นด้วยความมั่นใจเขาทำอะไรได้บ้างเราแค่ฝากบอลไว้กับเขาแล้วเราจะรู้เราจะรู้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะต้องสร้างสรรค์สิ่งพิเศษ แน่นอนเวลาตอนเขามีบอลนะครับเขาคือผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงนะครับแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่กัปตันทีมของเราจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ให้การชื่นชมเคอร์ติสโจนเช่นกันโดยบอกว่าโจนยังเป็นผู้เล่นที่เด็กอยู่นะแต่ว่าเขาอยู่กับทีมอยู่กับทีมชุดใหญ่เนี่ยมาหลายปีแล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้ได้เติบโตเริ่มปรับตัวกับทีมชุดนี้ได้อย่างเต็มตัวแล้ว คุณจะเห็นว่า ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเล่นด้วยด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากๆแล้วเขามีทุกอย่างที่ครบเครื่องที่จะก้าวมาเป็นผู้เล่นชั้นนำของทีมได้อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเฮนโดส่วน เจอร์เก้นคล็อปเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนเกมกับปอร์โต้เนี่ยจริงๆเหมือนกับทางเคอร์ติสโจนเนี่ยมีปัญหาทางช่องท้องนะอาจจะท้องทรงท้องเสียหรือเปล่าไม่ทราบแต่ โอ้โหนี่ขนาดมีปัญหาช่องท้องแต่เล่นได้ขนาดนี้เจอร์เก้นคล็อปก็เลยแซวว่าผมเลยบอกเขาไปว่าเฮ้ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรแบบตรงนั้นนะ แต่มีแบบนี้อีกได้ไหมอ่ะถ้าเล่นได้ขนาดนี้นะครับคือเล่นได้ดีจริงๆอยู่ทุกที่ของสนามนะครับ ทุกหลายๆประตูนะคล็อปก็ชมว่ามีส่วนร่วมกับหลายๆประตูที่เกมที่เจอกับปอร์โต้ และที่สำคัญคือเกมรุกเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วแต่เกมรับก็ play top class game เช่นกันคือคล็อปชมไปที่เรื่องของเกมรับคล็อปชมไปที่เรื่องของการ เขา pressing จากมุมอับได้ดีมากๆและซึ่งผมปลื้มฟอร์มการเล่นของเขาในค่ำคืนนี้จริงๆอ่ะคล็อปสัมภาษณ์แบบนี้ ทีเนี้ยไอ้ประโยคที่คล็อปบอกว่า เคอร์ติสโจนอ่ะ pressing ได้อย่างยอดเยี่ยมในมุมอับ อ่ะเราก็น่าจะเห็นกันว่าเกมเมื่อวานเนี้ยนะครับ มันมีช็อตลูก สองศูนย์ ที่เขาไปฉกจากแดนกลางมาได้เลยฮะ ลูก สามศูนย์ สิฉกมาได้ปุ๊บแล้วก็เลี้ยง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 ขึ้นมาแล้วก็ดึงจังหวะรอแล้วก็หักเข้าตัดเข้าในแล้วก็ส่งให้ซาร่ายิงลูก สามศูนย์ เราน่าจะจำกันได้ นี่คือ counter press หรือว่า gegenpressing ที่เจอร์เก้นคล็อปเขาชอบมากๆสำหรับใครที่เล่น pressing แบบนี้ได้เก่งๆซึ่งโจนทำได้ในเกมที่เจอกับปอร์โต้ แล้วมันมันมาพร้อมกับคำชมเมื่อสักครู่นี้ถูกไหมแต่ไม่ใช่แค่นั้นถ้าเราย้อนกลับไปในเกมที่เราเสมอเบรนท์ฟอร์ด ตอนต้นเกม มีลักษณะคล้ายๆกันที่โจน pressing ตรงกลางสนามแล้วชนะบอลมาได้แล้วก็ลูกนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราส่งบอลไปถึงซาร่าและซาร่าหลุดเดี่ยว เราน่าจะจำกันได้ครับลองไปย้อนดูไฮไลท์กันซาร่าหลุดเดี่ยวในต้นเกมแล้วก็ยิงเนี่ยผ่านตัวผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วแต่บอลมันมันยังไม่คาบเส้นอ่ะมันมีตัวมาเคลียร์ก่อนคืออาเยอร์เนี่ยมาเคลียร์ได้ก่อนเราน่าจะจำช็อตนั้นได้คือบอลมันกลอยๆเบาๆที่ซาร่ายิง แต่หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นมันก็มาจากการ pressing ซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงชมเรื่องนี้เป็นพิเศษ คือนอกเหนือจากการเล่นเกมรุกมีส่วนร่วมของเกมรุกมีส่วนร่วมของการเล่นเกมรับแต่เรื่อง pressing นี่คือหนึ่งเรื่องที่คล็อปชอบมากๆนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของเจมส์มิลเนอร์นะครับเป็นบทความจากเจมส์เพียสนักข่าวสายหงแดงของลิเวอร์พูลของ Athletic ยู เค เขาเขียนถึงเจมส์มิลเนอร์ว่าในเบื้องหลังแล้วเนี่ยเจมส์มิลเนอร์อุทิศตน คือไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มการเล่นที่สามารถทดแทนคนอื่นๆได้ในหลายๆตำแหน่งแล้วก็ทำได้ดีด้วยเนี่ยแต่เรื่องของเบื้องหลังอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมว่าอ่ะผมอยากนำตรงนี้มามุมตรงนี้มานำเสนอนะครับ โดยเจมส์เพียร์สเขาเขียนไว้ดังต่อไปนี้นะครับเขาบอกว่าในการเซ็นสัญญานักเตะฟรีเนี่ยให้เราลองนึกย้อนกลับไป มันมีหลายครั้งที่เซ็นมาแล้วมันมันเหมือนเป็นโยนเหรียญหัวก้อยอะนักเตะฟรีเอเย่นต์อะ เนี่ย ฟิลิปเดเกน มิลานโยคาโนวิชโจโคพวกนี้ไอ้พวกนี้ล้มเหลว แต่ถามว่าคนที่ดีๆมีไหมมี อย่างคนที่เรานึกเลยว่าเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาฟรีที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือแกรี่แม็กอลิสเตอร์ถูกไหมเซ็นมาช่วงปี สองพัน แล้วก็โอ้โหแม้ว่าจะอายุเยอะแต่เป็นตัวหลักของทีมแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ด้วยอยู่ในทีมชุดแชมป์ใช่ไหมฮะปี สองพัน เป็นต้นมา ถัดมา ก็จะเป็นเจมส์มิลเนอร์ในซัมเมอร์ สองพันสิบห้า ที่เซ็นฟรีถัดมาอีกก็จะเป็นโจเอลมาติปในปี สองพันสิบหก ซึ่งปัจจุบันก็เป็นตัวหลักของเราเหมือนกัน แต่คนที่เจมส์เพียร์สบอกว่าดูแล้วจะคุ้มค่าเม็ดเงินมากที่สุดนั่นก็คือจ่าเจมส์มิลเนอร์นี่แหละ นะนี่กำลังเข้าสู่ซีซั่นที่เจ็ดจบซีซั่นนี้ก็คือเจ็ดซีซั่นกับลิเวอร์พูลแล้วอาจจะเป็นปีสุดท้ายนะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะอายุสามสิบหกปีและสัญญาปัจจุบันเนี่ย มันเหลือแค่ปีเดียวอะเหลือจนจบซีซั่นนี้ก็หมดสัญญา แต่เราทุกคนเห็นว่าอายุเป็นเพียงแค่แบบเหมือนตัวเลขสำหรับเขาอะเพราะว่าเขายังมีความเป็นมืออาชีพสูงยังแข็งแกร่งยังฟิตแล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกมาเนี่ย ใครจะไปเชื่อว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกมาสิบเก้าปีแล้วเล่นตั้งแต่อยู่ลีดอะ ตั้งแต่ลีดก่อนตกชั้นรอบที่แล้วอะนะครับตอนนี้เป็นรองกัปตันของทีมแล้วเป็นมีความสำคัญทั้งในและนอกสนามเจมส์เพียร์สเนี่ยความสำคัญแล้วนะครับเจมส์เพียร์สบอกว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยเป็นพี่ใหญ่ในแคมป์ ถ้าใครไม่ทุ่มเทหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งตกบกพร่องเจมส์มิลเนอร์จะเดินเข้าไปบอกเลยเฮ้ยไม่ได้นะซ้อมแบบนี้มันไม่พอต้องจริงจังกว่านี้นะอะไรแบบนี้คือเป็นมืออาชีพสูงและนี่คือหนึ่งสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเหมาะที่จะเป็นรองกัปตันต่อจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันอย่างสุดๆเลยคือเฮนโดสำคัญสุดๆแล้วคนหนึ่งแต่เจมส์มิลเนอร์ก็สำคัญแทบจะไม่แพ้กันนะครับในหลายๆครั้งเนี่ยดาวรุ่งที่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน นะลองไปหาบทสัมภาษณ์ได้ว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ย คือคนที่คอยช่วยเหลือคอยสั่งสอนคอยให้คำแนะนำอย่างถูกต้องกับเด็กๆดาวรุ่งที่ขึ้นสู่ชุดใหญ่มา หลายๆคนเลย นักเด็กๆให้ความเคารพจากยกตัวอย่างเทรนต์อาร์โนเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ สองสาม ปีก่อนเนี่ย อาร์โนก็ชมมิลเนอร์ครับว่าโอ้ภายนอกเนี่ยเขาอาจจะดูเป็นคนที่ดูเป็นคนแข็งแข็งนะแต่ภายในจริงๆมีมุมอ่อนโยนอยู่เขาให้คำแนะนำและก็ให้กำลังใจแก่ทุกคน และเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทีม จ่าเจมิลเนอร์เนี่ยนะครับ ตั้งใจความตั้งใจแรกนะครับเดี๋ยวนะแมวมันขูดพื้น ซาร่า หยุดโอเคมันหยุดละซาร่า อ่ะขออภัยด้วยอ่ะฟังเสียงขูดพื้นไปก่อนเนี่ยอ่าเขาบอกว่าจ่าเจมเนี่ยความตั้งใจแรกเนี่ยอยากจะมาเล่นมิดฟิลด์ครับเราน่าจะจำกันได้ตอนที่ อ่า ตอนที่ย้ายมาในยุคแบรนดอน โรเจอร์ก็ได้รับคำสัญญาคำสัญญาจากแบรนดอน โรเจอร์ว่าขอเล่นมิดฟิลด์นะ แต่ว่าพอแบรนดอน โรเจอร์ออกมันก็ต้องมาตกลงกันใหม่ครับ ซึ่งการตกลงกับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ตกลงแล้วว่าคุณอาจจะไม่ได้เล่นมิดฟิลด์ตลอดนะคุณอาจจะต้องไปเล่นในตำแหน่งที่สารพัดประโยชน์เล่นตำแหน่งนู้นนี้นั้นด้วยนะมิดฟิลด์คุณก็ได้เล่นแต่คุณต้องช่วยทีมอื่นในตำแหน่งอื่นด้วยซึ่ง เจมส์มิลเนอร์ยอมรับเรื่องนี้ได้ในยุคของคล็อป นะเท่าเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเราไปเก็บสถิตินะครับเจมส์มิลเนอร์เนี่ยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในทุกรายการเนี่ยสองร้อยห้าสิบสี่เกม นะแต่ว่าเล่นกองกลางจริงๆเนี่ยอย่างที่ใจเขาปรารถนาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนัด เท่ากับว่าครึ่งครึ่งเกือบเกือบครึ่งครึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเล่นมิดฟิลด์กับอีกครึ่งหนึ่งไปเล่นตำแหน่งอื่น เอาง่ายๆปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ไปเล่นแบ็กซ้ายห้าสิบสองนัดคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็มีไปเล่นตำแหน่งอื่นด้วย แล้วก็เหมือนกับว่า ตอนนี้เขาจะได้ เล่นเป็นแบ็คขวาแล้วในปีนี้เล่นเป็นแบ็คขวาต่อจากเทนอาโนเป็น backup ของเทนอาโนอีกทีนึงด้วยนอกจากเป็น backup ในแดนกลางแล้ว สองนัดที่เขาได้ลงเล่นไปก่อนหน้านี้เจอวิลฟริดซาฮานะครับแล้วก็เจอหลุยส์ดิอาซของปอร์โต้เนี่ยวิลฟริดซาฮาของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ดวลมาแล้วแล้วก็ทำได้ยอดเยี่ยม แล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยในเกม ยู ซี แอล ซึ่งทำให้เป็นแอสซิสต์ลูกที่สิบสอง ใน ยู ซี แอล กับนักเตะหงส์เนี่ยซึ่ง เป็นการแอสซิสต์ที่เทียบเท่ากับเจอราร์ดด้วยถ้าแอสซิสต์อีกลูกหนึ่งก็ทำลายสถิติของเจอร์ดนะครับบททดสอบต่อไปของเจมิลเนอร์นะครับก็คือการได้ลงเล่นเป็นตัวจริง นะครับในเกมที่เจอกับแมนซิตี้เพราะดูทรงแล้วเทนไม่น่าทันอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาจะต้องดวลกับแจ็คกิริชนะครับนะเจ้าของสถิติค่าตัวหนึ่งร้อยล้าน อ่านี่ก็คือสิ่งที่เจมิลเนอร์ ทำนะครับโอเคเทนอาโนเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องอะไรครับเรารู้ทุกคนรู้กันอยู่เรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสปีนี้เทนอาโนสร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับย้ำว่าในพรีเมียร์ลีกนะยี่สิบเอ็ดครั้ง แต่เจมิลเนอร์เนี่ย ในสองเกมที่เขาลงเล่นเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาก็พอสร้างสรรค์โอกาสได้เกมรับเป็นเรื่องเรื่องที่เขาทำได้ยอดเยี่ยมมากแต่เกมรุกอาจจะไม่ได้สุดเท่าอาโนแต่ก็ทำได้ดีดังนั้นก็ครบเครื่องครับแล้วก็ นี่คือสิ่งที่ เจมส์เพียร์สพูดถึง มิลเนอร์เจมส์เพียร์สยังเขียน เสริมถึงเรื่องอื่นด้วยเสริมถึงเคอร์ติสโจนว่าเนี่ยโจนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คว้าโอกาสได้ดีจากการที่เอเลียตเจ็บติอาโก้เจ็บไป คว้าโอกาสได้ดี นะคว้าโอกาสได้แบบอยู่มือเลยอีกคนหนึ่งที่เราต้องมาลุ้นกันว่าในค่ำคืนวันที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยอาจจะเป็นฟิมิโน่ได้ออกสตาร์ทก่อนโชต้าบ้างหรือไม่เพราะว่าฟิมิโน่ยิงได้สองลูกด้วยแล้วก็สองคนเนี้ยมักจะลงสลับกันอยู่แล้ว คือเท่ากับว่าซาร่ามาเน่เนี่ยอันนี้ยึดตัวจริงแน่ๆ ฟิมิโน่กับโชต้าต้องแย่งตำแหน่งกัน นั่นคือสถานะสถานะตอนนี้ ในทีมของตัวรุก อ่ะอันนี้คือบทความที่ผมแปลแล้วก็สรุปมาฝากกันจริงๆยาวกว่านี้นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมีสีสันหงแดงมาฝากกันด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสถิติที่โมซาลาห์ จ่อจะทำลายสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่ครับแฟรนไชส์นะครับชานมไข่มุกใครที่ ช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้อยากหาธุรกิจทำนะครับ บอกต่อคาเฟ่ก็ตอบโจทย์นะครับ ธุรกิจชานมไข่มุกพรีเมียมมินิมอลนะครับในราคาแพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีซุ้มขายให้มีสอนสูตรครบระยะเวลาคืนทุนไม่นานนะครับเปิดบริการมากว่าเจ็ดปีสนใจไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับแบบจัดเต็มเลยนะ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับปวดหลังปวดเอวปวดเข่าชนิดน้ำชนิดเม็ดมีให้เลือกนะครับรวมไปถึงยาสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองนะครับน้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรของห้างขายยาจอมทองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะ มาดูกันที่สีสันนะครับ เจอราร์ดครับยิงประตูในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทั้งรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็รอบน็อกเอาท์เนี่ย สามสิบประตูใช่ไหมอันนั้นคือสถิติของเจอราร์ดนะครับนี่เว็บไซต์ทางการเป็นคนลงเองเลยนะ Twitter ของเว็บทางการลิเวอร์พูลบอกลงเอง ซาร่าเนี่ยตามมาไม่ห่างครับซาร่าตามมาอยู่ตอนนี้ล่าสุดหลังจากยิงปอร์โต้สองลูกยี่สิบเก้าประตูแล้วเท่ากับว่า อีกหนึ่งลูกในแชมเปี้ยนลีกซาร่า จะเทียบเท่าและถ้าอีกสองลูกซาร่าจะทำลายสถิติยิงมากกว่าเจอราร์ดทันที ส่วน ซาดิโอมาเน่นะครับอันนี้ก็ตามมาห่างๆแต่ก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะครับยี่สิบประตูก็ไม่น้อยเหมือนกัน นี่คือสามคนที่ยิงในแชมเปี้ยนลีกเยอะที่สุดของเราซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เจมี่คาราเกอร์ก็บอกว่าโอ้อีกไม่กี่นัดผมเชื่อเลยคาราเกอร์บอก ซาร่าจะทำลายสถิตินี้ของเจอราร์ดแน่กับการยิงประตูในแชมเปี้ยนลีกนะครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องมีใครไม่ไม่ต้องสงสัยอะนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์แหละว่าทำไมเราซาร่าถึงเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูล มัน ยอดเยี่ยมมากๆครับนี่คือสิ่งที่คาราเกอร์บอกนะฮะซึ่งผมว่าเราก็เชื่อว่าเมื่อดูจากตัวเลขแล้วก็อีกแป๊บเดียวอ่ะอีกไม่นานน่าจะทำลายได้ภายในซีซั่นนี้ด้วยซ้ำอาจจะทำได้นะฮะแล้วก็ อีกอีกหนึ่งอันสถิติที่ทำลายไปแล้วหลังจากยิงใส่ปอร์โต้สองลูกเนี่ยก็คือ เอ่อการที่ซาร่าครับ ยิง ถ้านับรวมตอนอยู่กับพวก ทีมทีมก่อนหน้านี้ด้วยนับประตูในแชมเปี้ยนลีกอ่ะ ซึ่งน่าจะยิงก่อนเลยน่าจะยิงกับโรม่า นะ ก็ทำให้ยิงเป็นสามสิบเอ็ดลูกครับซาร่านะครับ เป็นสถิติที่แซงซามูเอลแอโต้ไปแล้วครับยิงมากกว่าเอโต้ไปแล้วและก็เป็นรองเพียงแค่ด็อกบาร์คนเดียวด็อกบาร์เนี่ยยิงในแชมเปี้ยนลีกสี่สิบสี่ลูกซาร่ายิงไปสามสิบเอ็ดรวมทีมเก่าด้วยนะ อีกกี่ลูกอะ ซาร่าถ้ายิงอีกสิบสามลูกก็จะเทียบเท่ากับด็อกบาร์ ถ้ายิง สิบสี่ ลูกก็จะทำลายสถิติของด็อกบา เรียกได้ว่าเป็นนักทำลายสถิติจริงๆครับสำหรับโมซาลาห์ นะครับ สีสันอื่นๆครับก็จะมีเฮนโดครับเมื่อวานนี้โพสต์นะครับว่าเขาลงเล่นเป็นนัดที่สี่ร้อยให้กับลิเวอร์พูลโอ้เผลอแป๊บเดียวเล่นสี่ร้อยนัดแล้วนะแล้วเขาก็บอกว่ามอบชัยชนะนัดนี้ให้กับเซอร์โรเจอร์ฮันต์ก็คือโรเจอร์ฮันต์คือตำนานอันดับต้นๆของสโมสรน่ะแล้วก็เป็นดาวยิงสูงสุดอันดับสองของสโมสรด้วยก็บอกว่ามอบชัยชนะเมื่อวานนี้ให้กับโรเจอร์ฮันต์ซึ่ง ก็มีคนมาร่วมแสดงความยินดีหลายคนนะครับเพื่อนเก่าอย่างเช่น อามิโยเล่ก็มาคอมเมนต์ด้วยฮะลิเวอร์พูลก็มาคอมเมนต์นะครับ อีกหลายๆคนแล้วก็หนึ่งในนั้นครับที่แฟนบอลจับตาเป็นพิเศษครับคือจูดเบลลิงแฮมนี่ไอ้เจ้าหนูคนนี้นี่มันชื่นชอบแล้วก็สนิทกับเฮนโดจริงๆก็มา ร่วมแสดงความยินดีกับ กับ เฮนโดด้วย แล้วก็แสดงความเห็นมาว่า Congrats mate นะฮะ คาริอุสครับ ที่ผ่านมาไม่ไม่ได้ซ้อมกับลิเวอร์พูลมาเป็นเดือนแล้วเราเราก็จะสังเกตนะว่าเออในภาพการซ้อมอ่ะไม่เห็นคาริอุสด้วย หายไปไหน อันนี้เขาออกมาพูดเองนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อบิลครับในเยอรมันบ้านเกิดเขาเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาบาดเจ็บ มาประมาณหกสัปดาห์แล้วก่อนหน้านี้คือหายไปหกสัปดาห์เพราะว่าเขาเจ็บ คือเขาเขาหวังว่าเดี๋ยวหลังจบทีมชาติรอบนี้เบรกทีมชาติรอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาซ้อมได้เขาจะพยายามกลับมาซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลแล้วก็พยายามรักษาความฟิตแล้วก็เดี๋ยวมารอดูว่าในช่วง ในช่วงเบรกทีมชาติเนี่ย เอ้ยขออภัยในช่วงมกราคมหน้าที่จะถึงเนี่ยตลาดตลาดหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็หวังว่าเขาจะได้ย้ายนะเขาบอกที่ผ่านมาตอนซัมเมอร์เนี่ยก็มีทีมสนใจเขาเหมือนกันแต่ว่ามันสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง แต่เขาก็หวังแหละว่าเดี๋ยวมกราจะได้ย้ายทีมก็ขอให้หายเจ็บกลับมาเร็วๆก่อนแล้วก็ซ้อมรักษาความฟิตแล้วก็ขอให้ ได้ทีมใหม่เร็วๆแล้วกันนะครับในช่วงมกราคมนี้ มาดูกันที่ฟอร์เรียนวิสนะครับไอ้ฟอร์เรียนเวียสนะฮะคนนี้เป็นตัวรุกตัวเก่งนะครับของเรเวอร์คูเซ่น นะ เออวันนี้ก็เป็นหนึ่งในพาดหัวข่าวด้วยลิเวอร์พูลให้ความสนใจฟอร์เรียนเวียสตัวรุกตัวเก่งคนนี้วัยสิบแปดปีเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์มากๆติดทีมชาติ เยอรมันไปแล้วด้วยครับเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์ ล่าสุดเนี่ยคริสเตียนฟอลส์นะครับหัวหน้านักข่าวของบิลก็คอนเฟิร์มนะครับว่าทีมที่สนใจฟอร์เรียนเวียสเนี่ยเต็มไปหมดเลย เชลซีลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอล นะครับและ หนึ่งในนั้น ที่เขาบอกว่าเป็นตัวเต็งที่สุดเลยก็คือบาเยิร์นมิวนิก นะที่จะมาร่วมล่านะครับ อืมแต่ว่าเขาบอกว่า ตัวของนักเตะเนี่ย อาจจะพร้อมย้ายในปี สองพันยี่สิบสาม นะนั่นคือสิ่งที่เขาบอกนะ Transfer in สองพันยี่สิบสาม อาจจะปีหน้านักเตะอาจจะยังไม่รีบย้าย นะครับเพราะว่านักเตะรู้ดีว่าถ้าอยากติดทีมชาติ ไปเล่นในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ต้องเป็นตัวจริงซึ่งดังนั้นอาจจะต้องอยู่กับเลเวอร์ต่อไปอีกสักปีสองปีแล้วค่อยคิดย้าย แมนซิตี้ด้วยที่จับตาดูอยู่เอาเอาเป็นว่าหลายทีมที่จับตาดูอยู่ อันนี้แค่นำสีสันมาบอกกันผมว่าดาวรุ่งที่พรสวรรค์สูงแบบนี้ลิเวอ่าลิเวอร์พูลจะต้องจับตาดูอยู่แล้ว เช่นเดียวกับคนนี้ครับมีรายงานนะครับจากสื่อในฮอลแลนด์ครับ นะ อาร์นอาร์นาล ดานจูมาคนที่เป็นข่าวกับเราเมื่อซัมเมอร์แล้วก็ ย้ายไปอยู่กับเบียร์เรอัลเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลส่ง scout ไปดู นะสื่อในฮอลแลนด์อย่างโวตบอลเนี่ยเขาบอกมาว่าส่ง scout ไปดูแล้วก็ยังคงให้ความสนใจกองหน้ารายนี้อยู่ตัวรุกรายนี้อยู่เพราะว่ามองว่าอาจจะเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ในอนาคตเขาว่าแบบนั้น นะ อ่ะก็นำสีสันตลาดซื้อขาย พวกนี้มาฝากกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเนี่ย ขอบคุณทุกๆคนนะครับใครที่ชื่นชอบกันนะครับ ง่ายๆอย่างที่ผมย้ำในทุกๆคลิปกด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารขอบคุณทุกคนนะครับใครที่ชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์ในแต่ละคลิปให้ด้วยขอไลค์ให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ